พาPlern พาเที่ยวตอน พิธีนวราตรีคืออะไร วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง เก้า ตุลาคม ที่วัดแขกสีลม เทศกาลนวราตรีถือเป็นเทศกาลสำคัญของชาวฮินดู งานนี้จัดขึ้นเพื่อบูชาพระแม่ปารวาตี และพระแม่ทุรคา ซึ่งนวราตรีหมายถึง เก้า วันในภาษาบาลี พิธีนี้เชื่อว่าเป็นพิธีที่ให้พลังแห่งชัยชนะ และขออะไรก็จะประสบความสำเร็จ ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ก็จะถือเป็นวันแรกที่บูชาพระพิฆเนศ ถึงชื่อจะแปลว่า เก้า คืนนะครับ แต่งานนี้ก็จัดถึง สิบสอง วัน ไฮไลท์ของงานนี้จะอยู่ในวันที่ ห้า ตุลาคม ซึ่งก็คือวันที่ผมถ่าย แต่ผมถ่ายตอนกลางวันนะครับ ซึ่งงานจัดตอนกลางคืน เป็นวันที่พระแม่กาลีสามารถปราบอสูรร้ายได้สำเร็จ ทุกคนจะเริ่มออกจากวัดตอนหนึ่งทุ่ม ผ่านถนนสีลม ถนนนารานิวาสนครินทร์ ถนนสาทรเหนือ และถนนสุรศักดิ์ ก่อนจะวนเข้ามายังวัด สำหรับคนที่ไปร่วมงาน ควรที่จะใส่ชุดสีขาว หรือชุดสาหรี เตรียมดอกไม้สีเหลืองและสีแดง เช่น ดอกกุหลาบและดอกดาวเรือง ขอให้ทุกคน enjoy กับคลิปนี้ครับ และภาพพวกนี้ก็คือภาพที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับ แต่ว่ามันสวยก็เลยถ่ายมา อันนี้เป็นภาพเกี่ยวกับพวกแบบว่า street art นะครับ นี่ครับ มีจักรยานด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย